สูงๆนั่นเลยเมื่อกี้บนต้นไม้นะครับ อีกนี้มาถ่ายเราก็นึกว่าสักนิดนึงครับ <laughs> พอเหลือบเข้าไปนู่นชั้นสองประมาณ
อ่าแล้วถ้าอยู่ต้นไม้ขึ้นจะเอายังไง
ตอนนี้ล่อเข้าไปน่าจะ ไม่ต่ำกว่าห้าหกเจ็ดเมตรขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวพอดีอาจารย์เขาบอกมาว่าขึ้นไปบนอาคารแล้วออกทางนู้นได้ ก็เดี๋ยวจะพยายามจะจับให้ได้ครับ หรือมันมีอย่างถ้ามันรู้ตัวอาจจะบินลงมาข้างล่าง นะครับ เดี๋ยวมีพี่มือสองเขารออยู่ข้างล่างนะครับ ผมก็จะลูดลงมาเลย ลงมาเกาะตะข่ายลงมาเลย
เดี๋ยวให้อาจารย์คิดช่วยรับ
<laughs> นะครับ โอเค พร้อมยังครับ ไป สู้ครับ โอเคครับ ไป
ทำไมอาจารย์สมาช่วยรับ
พี่ได้ละ ได้ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวใส่แขน ได้แล้วครับ ภารกิจเรียบร้อยครับ สองเมตรกว่าๆอยู่ที่สูงใช่ครับ เราทำสำเร็จเราก็ต้องระวังครับ เพราะว่ามันเป็นที่สูง นะครับ สูง โอ้โห หลายชั้นครับ ตึกสามชั้น สี่ชั้น ก็ต้องระวัง ได้ครับ ดูครับ นี่เป็นหลังคาจริงๆโหดครับวันนี้เจอแต่ภารกิจหนักๆสู้ครับ งูอยู่กับผมครับเนี่ย ให้รัดมือไป ผมเข้าได้แล้วครับ โอเคเรียบร้อยครับ ภารกิจ <laughs> นี่ได้ละ สองเมตรกว่าครับประมาณ โอ้โหแล้วไปอยู่ที่ที่ <laughs> โหยากมาก ครับผม ได้เลยมันรัดนี่สุดตึงๆเนี่ย ได้ครับลงทางไหนครับลิฟต์ ได้ ไหนฮะ ใช่ครับลงทางไหนครับ อ๋อลิฟต์ใช่ไหมครับ ลงไปด้วยกันไหมครับอาจารย์ <laughs> อาจารย์บอกว่าไม่ครับ ลงลิฟต์ครับแน่ โอเค ครับขอบคุณครับ พอดีมีเขาเรียกว่ามีตัวช่วยเยอะเลย นะครับสุดท้ายครับภารกิจเราสำเร็จ นะครับภารกิจเราสำเร็จ อ่าลงมาแล้วชั้นล่างเรียบร้อย